ทำไมพี่ต้องว่าน้องกวนตีนด้วยคะ
จะว่าอะไรนักหนาเนี่ยจะกินก็กินก็บอกแล้วไงว่าขายกวนตีนไส้แห้ง ตีนไก่ตีนไก่ เพลงก็ไม่มีทำไงเนี่ย
แต่อะไรอะเจ๊
ไม่เคยเห็นหรอไงล็อกเกอร์สาว สถานโลก
นี่สรุปเจ๊เป็นแม่ค้าหรือเป็น hard rocker เนี่ย
ร็อกเกอร์ก็ขายของได้เหมือนกัน
จะขายไหมเนี่ยเจ๊เขย่าหัวอยู่นั่นแหละ
เจ๊แล้วนี่ใจขายอะไรเนี่ย
กวนตีนไส้แห้ง
เอาเจ๊พูดงี้ก็สวยดิอ้าว
เอามา
สวยอยู่แล้ว
อ้าว ก็ถามดีๆทำไมต้องกวนตีนกวนตีนอะเจ๊ฮะ
ด่าอะไรมันเป็นเมนูกวนตีนไส้แห้ง
เมนูอะไรกวนตีนนี่เจ๊ด่าหนูเหรอ
ก็เมนูนี่ไง กวนตีนไส้แห้ง จ่ายมาสี่สิบมาคนละสี่สิบจะกินไหม ก็จะกินไม่ใช่เหรอ มา เดี๋ยวทำ
จะอร่อยไหมเนี่ย
เดี๋ยวทำให้นะ อร่อยอยู่แล้ว สองคนคนละสี่สิบ
อะไรวะกวนตีนไส้แห้ง
หลอกด่าเราหรือเปล่า
หลอกด่าอะไร
ดูแต่งตัวดิอะไรก็ไม่รู้
hard rocker คนนี้อร่อยร้อนแรง เผ็ด รสอะไรเลือกเลยจัดไป
งั้นหนูเอาชีสละกันเจ๊
เอาผสม spicy แล้วกัน
รอที่โต๊ะอ่ะเจ๊
ชีส spicy ได้เลยอ๋อ
อืมอยากดู
พอแล้ว
อยากดูอ่ะมันจะทำอะไรให้เรากิน
อ่ะเจ๊เร็วๆหิวละ
นี่ไง กวนตีน เห็นไหม ไส้แห้งก็อยู่ในนี้ เมนูกวนตีน ไส้แห้ง
อ๋อ
มันต้องอย่างนี้
เมื่อกี้อัดคลิปเจ๊ลง
โอ้ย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 
กวนตีนไส้แห้งมาแล้วจ้ะ
ใจหมดเลย
อืม
เต้าเต้าเต้า
ไอ้
ไป
เต้าเต้าเต้า
ฮัลโหลเอ้ยเอ้ย
เอาอีกเจ๊โยกหัวอีก
เรา ตา โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้กินกันพอดีอะ
กินให้อร่อย
อะไรวะ อืม อืม อืมหอมนะเนี่ย
กวนตีนเหรอมา
อืม อืม อืมอร่อย อืม อร่อยไหม อร่อย เจนี่มันความคิดดีเนาะ
อืม
กวนตีนแล้วก็ไส้แห้ง อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
รสชาติดีมากเลยพี่
อืม
เคยได้กินไหม
อืม
อะไรกวนตีนกวนตีนอะที่นี่ที่แรกเลยเนาะ
อืม
อืมดีเลิศ
ครีเอทีฟ แล้วก็
กวนตีน ไส้แห้ง
โอ้ ร้านนี้นี่เอง ถูกแล้ว ตาม จี พี เอส มา มีอะไรกินนะ ร้านนี้นี่เอง สวัสดีค่ะ
เต่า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  เอาอะไรไม่ทราบ
เอิ่ม พี่ขายอะไรคะ
กวนตีนไส้แห้ง
พี่ ทำไมพี่ต้องว่าน้องด้วยคะ น้องมาซื้อของ ทำไมพี่ต้องว่าน้องกวนตีนด้วยคะ
จะว่าอะไรนักหนาเนี่ยจะกินก็กินก็บอกแล้วไงว่าขายกวนตีนไส้แห้ง สายหวานแบบนี้ก็กินได้นะจ๊ะ
กวนตีน
เต่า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  เต่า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 
งั้นงั้นงั้นน้องลองก็ได้ค่ะ
สี่สิบ ควักออกมาเก็บตังค์เหรอจ๊ะ
นี่ค่ะ
ร้อยหนึ่งเลยไหม ฮะ แอร์ทอนหกสิบมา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  กินเป็นไหมเนี่ย
ลองก็ได้ค่ะ
ล้อเล่น
คุณพี่คะ ทำไมคุณพี่ต้องรุนแรงขนาดนี้ด้วยคะ
เอกลักษณ์ เฉพาะตัว เอารสอะไรจ๊ะ สไปซี่ อะไรอีก
อันเนี้ยเนี่ยแหละค่ะ
อันเดียวเหรอ
ค่ะ
เอาไส้ไหมน้อง
ก็ได้ค่ะ
ลืมถาม นี่ไงเขาเรียกว่ากวนตีนไส้แห้ง
คุณพี่คะ เอื้องขอไปนั่งรอตรงนู้นได้ไหมคะ
ก็ไปสิ ไม่ได้ว่าอะไรเลย โห ฮาร์ดร็อกอย่างเราเจ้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 า มาใส่จาน กวนตีนไส้แห้ง
แล้วเอื้องจะกินได้เหรอคะคุณพี่
จะกินได้หรือกินไม่ได้ก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าอร่อย แน่นอน
แล้วเอื้องจะกินได้ไหมคะเนี่ย อืม อืม โอ้ยเอื้องไม่ไหวแล้วค่ะ อืม อืม อืมอืม อร่อยที่สุดเลยค่ะ เจ๊ มันอร่อยเว่ะ เ
แซ่บเวอร์
อร่อย อร่อยมาก
เจ๊ครับผมเอากวนตีนไส้แห้งเจ๊เอาสองชุดสองชุดเจ๊
เอาหนูวิ่งแซ่บไปสั่งไว้นะคะหนูเอาเอาตีนไก่แล้วก็ไส้
หนูได้ หนูหนูมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ไม่หนูเอาห้าชุดเลยค่ะหนูเอาครับ
หนูหนูมาก่อน ได้เดี๋ยว
โอ้เจ๊สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม
โห เดี๋ยวนี้นี่ทองเต็มไม้เต็มมือเต็มตัวไปหมดเลยนะเนี่ย
แหมมันก็ต้องก้าวหน้ากันมั่งสิคนเราขายของถ้ามีเอกลักษณ์นะ ยังไงก็ขายดี วันนี้เอาอะไร
ผมเหมาหมดเลยเจ๊
ได้ เดี๋ยวเจ๊เอาผงปรุงรสแยกต่างหากให้นะ ไป